สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องOMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาอัปเดตเรื่องราวแล้วก็ชวนทุกคนพูดถึง 2 วงเกิร์ลกรุ๊ปที่เพิ่งออกรายการร่วมกันมานะครับไม่ได้อยู่ในเกาหลีนะแต่ว่าเป็นรายการที่ญี่ปุ่นนั่นก็คือ NewJeans และ BABYMONSTER นั่นเองนะครับจากรายการ Music Station ของทางญี่ปุ่น ทั้งสองคนเนี่ยทั้งสองวงนะครับก็ได้เข้าร่วมรายการนี้แถมยังมีโมเมนต์นั่งข้างกัน cheer up กันนะครับทำเอาแฟนๆเนี่ยกรี๊ดกันใหญ่เลยว่าในที่สุดก็ได้เห็น BABYMONSTER และ NewJeans อยู่ในรายการเดียวกันได้เจอกันสักทีนะครับเพราะว่า member ในวง 2 คนนั่นก็คือโรราแล้วก็เฮอินเขาเคยทำงานด้วยกันมาตั้งแต่เด็กแล้ว แล้วก็น่าจะสนิทกันไม่น้อยเลยนะครับกลับมาเจอกันครั้งนี้ในฐานะของ 2 วงเกิร์ลกรุ๊ปจาก Gen 4 และ Gen 5 ที่ได้ไปออกรายการญี่ปุ่นด้วยกันมีโมเมนต์กันนะครับตั้งแต่การแสดงที่ต่อกันเลย รวมไปถึงนั่งอยู่ข้างๆกันด้วยมีรูปคลิปร่วมเฟรมกันภายในรายการก็ทำเอาแฟนๆเนี่ยดีใจกันมากๆแล้ว แต่ว่าดูเหมือนจะมีรูปภาพโพลารอยด์นะครับปล่อยออกมาว่า BABYMONSTER กับ NewJeans เนี่ยเขาได้ถ่ายรูปร่วมกันด้วยในเฟรมโพลารอยด์นะครับยิ่งกว่าออกรายการแล้วกล้องเนี่ยจับทั้งสองวงพร้อมกัน ตอนแรกเนี่ยแฟนๆก็กรี๊ดก็ฟินใจกันนะครับว่าเย่ในที่สุดแล้วเนี่ย BABYMONSTER กับ NewJeans ก็มีรูปร่วมเฟรมกันแบบโพลารอยด์แถมยังดูแบบว่าสลับ position ใกล้ชิดสนิทสนมกันมากๆเลยด้วยนะครับน่าจะเป็นสัญญาณดีที่เราจะได้เห็นโมเมนต์เพิ่มเติม แต่ว่าไปไปมาๆเพียงแค่แป๊บเดียวเท่านั้นเนี่ยก็มีการออกมาพูดถึงกันต่อนะครับว่ารูปโพลารอยด์นั้นเป็นการตัดต่อของแฟนคลับขึ้นมาเท่านั้น ไม่ได้เป็นรูปที่ถ่ายกันจริงๆเลยหลัง stage หรือว่าอะไรทั้งนั้นนะครับไม่ใช่รูปของ NewJeans และ BABYMONSTER ที่อยู่ด้วยกัน แต่ว่าเป็น member ของทั้งสองวงจริงๆ คนตัดต่อเนี่ยเขาก็เก่งแล้วก็ทำได้เนียนมากเลยนะครับถ้าไม่บอกเนี่ยก็คือไม่รู้เลยว่าเป็นการตัดต่อขึ้นมาทำเอาแฟนๆที่กำลังกรี๊ดอยู่เนี่ยกำลังฟินอยู่ก็แบบเอ้าดับฝันกันเร็วจังเลยนะครับแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะทุกคนอย่างน้อยเนี่ยโมเมนต์ที่เกิดขึ้นจริงก็คือเด็กๆเขาได้เจอกันจริงๆนั่งข้างกันจริงๆแล้วก็ได้แสดงต่อหน้ากันจริงๆนะครับเบื้องหลังเนี่ยหลัง stage น่าจะมีอะไรแบบนี้อยู่แล้วแต่เพียงแค่ยังไม่ได้ออกสื่อเท่านั้นเพื่อแฟนๆคนไหนนะครับยังไม่รู้ว่ารูปโพลารอยด์นั้นเนี่ยจริงๆแล้วเป็นการ edit ขึ้นมาจากแฟนคลับเท่านั้นนะครับไม่ได้เป็นรูปจริงรอดูกันในงานหน้าโมเมนต์หน้าว่า BABYMONSTER กับ NewJeans เขาจะได้เจอกันอีกหรือเปล่าและจะมีโมเมนต์ฉ่ำๆแบบนี้ให้ได้ดูกันไหมนะครับเพราะว่าทั้งสองวงเนี่ยแฟนๆก็ชื่นชอบกันมากเลยแถมในวงก็มีคนที่แบบว่าเป็น member ที่เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กทำงานด้วยกันมาด้วยสำหรับคลิปนี้เราต้องขอตัวลาแล้วนะครับใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มากันได้เลยและกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับอันยอง